อ่า
ไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางไปหน้าเฮา พี่น้องเอ้ย เออน้องสายฝนซ่อนกับอันบ่าวสาลี เนาะ
ไปได้แต่ละมื้อ ธรรมดาอยู่
ขนาดธรรมดาได้นี่ลงก่อนบ่ลงก่อนบ่
บ่
ฮะไปเลยเหรอ
เลย ธรรมดาได้บ่
โอ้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 
ค่ะอ้วนมาให้ค่ะนี่ไปเลย
ไปได้บ่เลย
โอ้เยอะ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 
ค่ะ
โอ้เดี๋ยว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 น้ำมันจับจับ
เออ
ห่วยพี่น้องเอ้ยลงห่วยเอาเจ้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 าเบรกดีๆได้เบรกดีๆ ไปก่อนเด้อ
โอเคเด้อ
ไปมาพี่ โอ้ เรียบร้อย ค่าแหละยังมาหอดใส่โย ลงลงพิษหม่องบ่ <laughs> ดีๆได้ดีๆได้ สุกกลับคืนก่อนบ่พ่อ
ได้หรอ
เอ้ยขึ้นไปได้นี่
นั่นแล้วคืนหันแล้วนึกนึกนึกแน่นๆไว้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  ไว้ไว้ระวังชอดวางพุ่นแล้ว
อันนั้นอยากช่วยพ่อโอ้ย
หมดไส้ก็ยันลูกจะลอยรถต้มนะ
ช่วยพ่ออีกแล้ว
มันยังดุอันนี้มาแกงแขนไว้ไว้เยอะนี่ฮะ เอ๊ะอยากได้ยังไง
หัวจ้า
ฮะ อยากได้ยังลูก
ไม่ได้ไป อ้วน
อยากได้เอ็มร้อยไปให้ตู้อ้วน <laughs> ไปสนุกไปหาเบิ้ง เอาก่อนสิเอาเอ็มร้อยสบายดีป้าลุงก่อนลูก
สวัสดีป้าลุง
โดยเอาเอ็มร้อยไปให้ตู้อ้วนบ่ตู้อ้วนสิมาเฮือนบ่จักมื้อนี่
โบแม่
เออเอาไปฝากตู้เต้นเนี่ยตู้อ้วนมาเฮือนเฮาก็ไปฝากตู้เต้น เอาบอนเซอร์บ่ไปฝากตู้เต้นนะลูกเอาตัวนี้ตัวนี้
มันชื่อ
เออบอนเซอร์
ก็ นั่นนั่นนั่น
เย็นเย็น
เย็นเย็น
เออเอาวางไว้พี่ก่อนตะกร้าพี่ วางตะกร้าก่อน เอออยากได้ตัวไหนลูก โอ้ขึ้นไปซี่บ่ อันนี้ให้ของไผ่อันนี้นะ ให้ตู้อ้วน โอ้ พิงแดงให้ตู้อ้วน ไปฉันเอาออกไปนอกพูดลงไป
สองอันเลย
นนแน่นนเอานมติละลูกของนนนะลูก ของนนเอานมเลือกเบิ่งนมขนมไปฝากไผขนมลูก ของนนบ่ เลย ของนนสองอันไปไปเอาธงมาใส่บาทนี่ เตรียมโตสิไปหน้าป้าดุงเลยเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง
ใส่ถุง
พ้อกันตอนเช้าเนาะ
ใส่หน่อยต้องหนังต้อง
อ่าพูนเพิ่นบอกว่าสิไปหน้าเตรียมของฝากสิไปให้พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เตรียมของฝากไปให้พ่อตู้แม่ตู้อืมมาของตัวเองได้สาธุเออของเพิ่นน่ะนมกับขนม
มันจะแข็ง
อ่า ใส่ปิ่นบ่ลูก
แม่ แม่
มึงตั้งขึ้น อืม ตั้งลง
เขาได้
ใส่บ่เป็นบ่ได้เอาบ่ได้เอาไปได้
แม่อะไร เออ
อ่า เบิดบาท
โอ้ยจมดัง
เออเก่งๆไปซ่อนเอาลูกถุงยาง ซ่อนเอานี่เอาตรงตัวนี้ซ่อนเอา อ่ะเอาดึงออก เฮ้ยดึงแห้งๆเออไว้ซ่อนใช่ อึ๊บ ซ่อนเป็นบ่ อ้าวใส่พอแสนเด้ ผู้บ่าวสาดีกับน้องสายฝน <laughs> ถ้าสิไปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้บ่าวแสนออกมาแล้วบอกบ่าวแสน <laughs> อันนั้นน้อยเราได้เบิดคู่อันนั่นแหละของเรา อืม เต็มตะกร้าของพ่อไผ่พ่อมันเนาะ
เนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดีน้องสายฝนล่ะกะบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ย
เออ
ไป เฮ็ดเวียกซอยบ่มื้อนี้
ไปเฮียนไถนา
เอาไปเฮ็ดไถนะ
เออ
โอ้ยเบิดหวังเลยบาทนี้
เอา
โดยได้ค่ะพ่อก็ลูก
อีดีได้เพราะว่าเพราะว่าข่อยก็ยังอยู่ไทยได้ยังบ่เคยขับรถไถอยู่เทื่อ
ยังบ่ได้ขับรถไถจักเทื่อแล้วแล้วซาดบาดบาสิช่วยมาไปมามาไปช่วยเวียกบัดว่าไปเฮ็ดขับรถไถบาดนี่
คือว่าข่อยสิเรียน คือว่าลูกผู้ลูกภาพจักได้ข่อยก็ได้
โอ้ยเนาะ
<laughs>
จักสิเว้าได้หลายต่อวัน
แม่น
<laughs> พุ่นแล้วบ่แสนพุ่นแล้วเด้อ
เพราะ เออ
ขับรถจักร
เป็นแต่ขับรถจักร
โดยโดยถ้าพ่อก็ลงไป
ไปไปเตรียมเครื่อง
ไปเอา เอาแล้วบ่แนวเย็นแนวเย็นไปกินได้อย่างแน่ด่ะ
หลายอยู่
ไปบัดไปเฮียนไปเฮียนมาโดนดมหัวคิดหัวขอนบ่ขึ้นเจอแนวเย็นแน่เนาะ
เออ
<laughs> อ่า ไปไปลูกไปขายเครื่องก่อนปิ้นห้านก่อนเดี๋ยวแม่ปิ้นห้านก่อนลูก ขายเครื่องให้บ่าวหน้าก่อน ขายเครื่องจนนาทีสุดท้ายนะปิดแล้วแม่นไปเลยโลดห่านกัน <laughs> แล้วเราบ่เฮ็ดก้าเฮ็ดบุ้ง
ยังอยู่
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย บ่าวหน้าพี่น้องเอ้ยบ่าวหน้าอันที่ว่าลงไปแจกน้ำซอยกันอยู่วัดนั่นแหละเนาะ เอ้ยเห็น
เรา
ไปมาอ่ะถ้าได้เงินเด้อถ้าได้เงินให้บ่าวหน้าเด้อ ไปเอากุญแจนะพ่อไปเอากุญแจห้านไป อ๋ออยู่นี่บ่ อ่าเอายังซะพ่อนะ
เฮ้ยเอาแล้วว่าของกูเลย
ของปู่ยังนะเอายังปู่สั่งยัง
เฮ้ยจับเอาเองเหรอ
จับเอาเอง
เอา เอาเอาลูกเอาไปนั่งไว้อย่างนี้แล้ว เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เอานี่ก็ได้เป๊ปซี่
หมอเป็นสีเขียว
โอ้เขียวอยู่พุ่นน้ำเขียวอยู่ในพุ่น
เท่นะ เนาะ ซี่
พอกุญแจอยู่หันเลย
เออแจกพอนะ แนวเราเลย
ไปกันเด้อ
มาอย่างนี้
<laughs> เพิ่นได้ไปได้ได้ถุงหนึ่งกินนี่นะบ่แซน เพิ่นได้ไปได้ได้ถุงหนึ่งของเพิ่นนะ เอานมอีกอืม ได้ได้พอ
อ๋ออ๋อ
น้ำแข็งบ่เอาบ่ของเฮาได้จ้ะ
ฮะ
ของเฮากับ
ของเขาอีกบ่
ของเฮาอีกแล้วมันก็ฮ้อนแน่เนาะ <laughs> สิบห้าสิบเศร้าห้าบวกสี่พอดีเป็นเศร้าเก้า เศร้าเก้าพันกีบ
เอาสามสิบ
เอาเลย
เอาสามสิบ <laughs> ตอนเจ็ดสิบเนาะ เอาน้ำแข็งก่อนพี่น้องไปกินอยู่หน้าเนาะ ยันว่า บัดยามฮ้อนบัดคือเห็น น้ำแข็งอยู่ตู้ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ฮะ
ส่งเลยบ่
สองนะยันบ่กุ้มกิน ใส่ถุงเอาถุงใหญ่ได้บ่ เออ
น้ำเป๊ปซี่บ่เอาบ่
เอาอยู่เอาจากสองขวดนะ น้ำเป๊ปซี่ขวดหนึ่งโค้กขวดหนึ่ง
อ๋อตัว
ไปสู่
คือไปได้อยู่บ่ล่ะ
อันใส่
มันหลายอย่างเลย
ใส่ทั้งหน้าได้ฝากเบาสาลี ให้น้องใส่ฝนถือน้ำอันหนึ่งก็ได้ใส่กระสอบอ่าอยู่อยู่ในในกระสอบน้องเงินครัวได้บ่
ต้องใส่กระสอบใส่
สิบพัน ขายเครื่องจนนาทีสุดท้ายพี่น้องเนาะ <laughs> เลยขอบใจเด้อ ปิดห้านแล้วบาดนี้ไปหาหยอดข้าวหยอดน้ำก่อน เออ เปิดขายช่วงเช้า <laughs> อ่ะดึงห้านลงมาเลยนะพ่อ ปิดห้านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกวันกลับมาฮอดพอด
เอี
เนาะ
อฮะสบายดีเนาะ
<laughs> โดยสบายด
เออว่าสิมาปลุกกระเทิบให้อานุน้อยมานี่กะ
ี <laughs> เป็นได้ได้ทางเฮาไปทาง
เออ พอไปพอมาได้อยู่
ทางทางบางอย่างได้บ่
ได้ได้ได้ แต่ว่า
เอา
มันก็เมือกนิดหน่อยนะเพราะหากไปได้แล้วรถไถเขาบืนไปบืนมาอยู่
ใครจะหรอกเนาะหลายคนไปอยู่พอได้ดึงก้นกันไป
แม่น คันเขาป้านไว้ก็ยังบ่อยู่วะ
ตั้งแต่บ่ได้นี่แหละ
เออ
คันป้านไว้เขาก็โจกออกกันนะ พระกระตูตีตันทางไว้กะ
โจมเอาได้วันรถไถข่อยมา
เออ
โอ้จังหวะ
ลูกใช้มอนานะโจกพระกระตูแล้วออกเลยว่ะ
ไถหมอนามาวานไปปิดล้ออยู่คงงู
เออ
มาเราไป
ที่
เออ
เข้าเนาะ
นี่กับผู้เจ้าของเรามากะ เออบืนคือทั้งไม่หมดแล้วเออของนี้ประจันแล้วป้านทางไงเนี่ย
ไปที่มึงอายะไปลูก ไปสารเฮา
ทางโค้งทางหน้าน้ำได้ครับขอน้ำเล่าแล้ว
นำ
เออ
ว่ะ
นำหน้าก่อนเนาะไปเบิ่งทางเป็นจังได
เอ็นพอไปได้อยู่
ให้บ่เตียงบุ๊ก
เป็นตาไป
อ่า
ให้บ่แสนทางให้ก่อนเนาะ
ให้ก่อนค่อยค่อยตามลัง
เออพอได้อยู่
ไปลูกไป
เออ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางไปหน้าเฮา พี่น้องเอ้ย เออน้องสายผลซ่อนกับอันบ่าวสาลี เนาะ
ไปได้แต่ละมื้อ
อ่ะ
ธรรมดา
ไปสูบตีนรถก่อนก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย เอ้ยเซนูมาเว้ยมื้อนี้เว้ย หยุดบ่หยุดโรงเรียนบ่ล่ะ เออ <laughs> ยังได้ป้อนคือกันอยู่เนาะ <laughs> เติมลมให้แน่ เติมลมก่อน ลงไปหน้าพี่น้องเอ้ย เลย ป้ารถใหญ่พุ่นน่ะนุ่นรถลุดนุ่น เออระวังเด้อรถลุดมาแล้วบ่ เฮ้ยคักแน่ดีเนาะ
เอาใหม่ยังไกวคือเก่าอยู่
ยังก่อยอยู่บ่
เฮ็ดนะ ไกวคือเก่าอยู่
ตั้งแต่อานนท์หยุดโรงเรียนเนาะสิเป็นทิศแด บ่ได้ขี่เลยจอดไว้ซื่อๆก็ ลมออกเนาะนี่ก็เนาะ
สุดแล้ว
อืม
จะว่าถาม
เท่าไหร่เนาะ ทางเบเขา ทางเบไปหน้าพี่น้องเอ้ยออกจากบ้านเนาะ อ๋อตะ คืออันเป็นขี้ตมจะมองเรามา
อ่า เดี๋ยวนี้พ่อทางไปนะ
<laughs> ทางไปหน้าพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่ได้ไปแต่หึงเลยมา
ทางง่ายอยู่ป่ะ
โดย
ง่ายว่าทางน่ะ ธรรมดา
โอ้
ธรรมดาอยู่
ขนาดธรรมดาได้นี่ลงก่อนว่าลงก่อนว่า
บ่
ฮะไปเลยเหรอ
เลยธรรมดาได้ป่ะ
โอ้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 
ข่าวรู้ว่ามาให้ข่าวนี่ไปเลย
ไปได้บ่เลย
โอ้โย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 
แล้วรถข่าว
โอ้
โอ้เดี๋ยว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 น้ำมันจับจับ
เออเรื่องทาง
ไล่วะไล่วะ
เรื่องทางรู้ว่าไปได้บ่
ธรรมดาเพิ่นว่า
มาลูกหมดเลย
เพิ่นว่าธรรมดาแล้วว่าสวัสดี เพิ่นว่ารถที่เท่าต้วนก็ไปได้ว่าเพิ่นว่านะเออ
ลูกหมดเลย
ล่มหมด
บ่ลบหมดเลย
เออ เพิ่นบ้าน กล้าบ้านบุ้งเบิดแล้วแถวนี้เนาะ
กะโหด
โอดเติบเนาะโอ้ยบาดเสียวเด้
แค่นี้แต่นอนนะ
อยู่นี่เพิ่นบ้านกล้านะพี่น้อง เดี๋ยวดีข้างให้เพิ่นไปก่อน
เอาแก้ว
แม่นสาวแก้วอ่ะ ไป
ไอ้ทางง่ายอยู่วะ สบายอยู่ สบายอยู่
สบายอยู่ <laughs> คือเสียงซึ่งแต่สบายอยู่
คือคือเสียงซึ่งแท้
อ้าวมาแสนเบิ่งเนี่ยเบิ่งในตัวนี้ก็ได้
นะ
อ้าว
ไม่ไหวจะแข่งรถ
สบายแข่งคน มาเล่งนี่
สบายกับแข้งคน
มาเล่งไอ้เก่ง
โอ้ยมาแสนข่อยลงก่อนบ่
อ๋อ
ฮะ จะบ่ได้ขับรถได้โดนแล้ว
เดี๋ยวจะรถนะ
อุ้ย
ยังหน่อยกับพาตรงนี้
เฮ้ย อี โอ้ยบาดเจียว
สวัสดี
โอ้ย
ครับเดี๋ยวว่าสวัสดี
หมอสลีเด้
อ๋อต้นน่ะ
โมหมอสลีก็บ่ได้เป็นช่องลองไป
มันพอลำก็ได้เนี่ยนาเนี่ยว่าก้า
เออบ่ บ่แม่นบ้านเด้เนาะ
ไปหน้าคนอื่นเขาเจ้าลำเลยนะ ทางไปไปลงดินเขาเจ้าลำ
ลงเป็นหยังบ่เส
เขาเจ้าดำก็เลย
ไปหน้าพี่น้องเอ้ยบาดเสียว
เฮ้ย
น้องนี่
เฮ้ย
ยังจะพาโต๊ะกันได้
นาย
ทำลายวะด้วย
อ๋อน้ำ
ทาง
น้องนี่ลอย
โอ้ยทาง โอ้ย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 
ใช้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยล็อกนี่เลย
ลงบก
ล็อกมืด ล็อกมืดนี่เลย
ใช่น้องสายฝนก็บ่สาลี
ข่าว
เฮ้ยหน่อยตาลง
ว้าวบรรยากาศไปนาพี่น้องเอ้ยทางก็ได้เนาะเพิ่นว่าธรรมดาได้บ่เสียได้นี่นะ
เอา
ถามผู้เพิ่นเคยไปเคยมาคุมื้อธรรมดาเพิ่นว่า อ๋อนาสาวลำพรพี่น้องเอ้ย โอ้ออกแล้วเนาะเกิดได้เนาะข่าวแล้วเนาะ เพราะเราเครื่องหยอดอันนี้บ่อันเบาจิตเพิ่นเช่าไปนะบ่เสีย
เอ้ยบ่นี่บ่
เออเป็นแถวไปเลยเนาะ
หัวหัว เออ มันก็งามอยู่
เออ ว่าพังนี่มันยัง กล้วยยังเด็มหญ้าอยู่พังนี่ ลงห้วยแล้วบาดพี่น้องเอ้ยเนาะทางหน้าเฮามีรถไถ บ่
พากันไปทางไหนนี่ นี่ นี่ป้าจอย
อ๋อแม่บ่จ้อย พากันไปหาเฮ็ดบ่เนาะมีกระตากระบุงเนาะ
พากันไป
กระบุงกระตาโอ้ยหน่อไม้ก็ปลูๆอยู่พุ่นน่ะ
แต่ว่า คุณยายคนจ้อยมันไล่ตาเนี่ย
โอ้เด้อเด้อ ให้เราไปก่อน ให้เราบุกเบิกก่อน <laughs> แนมเบิ่งเฮ็ดปวกแล้วว่าสาลีเด้อ ยันว่ามีเฮ็ดปวกไร <laughs> ยังเถื่อมานว่าโชควะ อึบอึบอึบ อืม ห่วยพี่น้องเอ้ยลงห่วยเอาเจ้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 าเบรกดีๆได้เบรกดีๆ
เฮ้ย
ไปก่อนเด้อ เอ๊บ ไป
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วางตกเลย
ขึ้นบอกกันหน้าพี่เด้อพ่อ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 บาดเจียวเลย
เฮ้ยลูกล้อลูกล้อลูกล้อ
พ่อเฮ็ดสิ่งยีดอกนะ
เออ
พ่อเฮ็ดสิ่งยีดอกนะนน
ลูกล้อ
อยากชอบว่า
โดยแม่กับตกเลยเกือบยุกล้อเลยมันนักหลัง
ล้อเลยแหล้ว ทางไปแล้วเขาจะปิดแล้วก็ปิดแล้วเนาะ
ปิดแล้วทางนี้พุ่นไปทางหน้าย่านาง อยู่นี่เขาเจ้าไถหุด
เฮ็ดไหนน้องจะพ้นหลานดูดิ
แม่นเฮ็ดให้น้องใส่พลแบบ <laughs> มาปีนี้ปีเดียวเท่า
อยากออกมาเด้อนะ เด้อนาบ่ห่วยนาแค่บ้าน
เออโมเมนต์หน้าแคมบ้านพี่น้องเอ้ย
เออนี่ นี่น้ำ
นาอยู่ไกลแน่นาเบาแสนเนาะ เพื่อสิได้เฮ็ดเวียกกา จนช่วย
พยายามหลับเฮ็ดนี่ว้ายหากินเนาะ
อ่า น้องสายฝนจนถามเทื่อว่าว่าช่วยได้ไรเหรอยังบ่ได้ไปฮอดหน้าช่วยได้เหรอ <laughs> อยู่นี่ข่อยขอลงเด้อกับอานนท์เด้อ
เออไปทางไหน
นี่แหละลงนี่แหละลงโศกนี่แหละ
บ่ได้ไปบ่
บ่ได้บ่มันขาดลงก่อนเป็นหยังน่ะ
ขาดบ่ เดี๋ยวไปฮอดพุ่นก่อน
อ๋อลงก่อนบ่แซน
ลงลงลงบ่ลง
ลงแล้วเนาะมื่นได้อยู่นี่นะพ่อ
มันก็ลงก็ลงไปยัง
ลง
เฮ้ยลงไปยังบ่ต้องเกณฑ์แล้ว
<laughs> ไปมาพี่
เฮ้ย
ไปบัดนี้ซูเปอร์ไป
โอ้ ยเจ้รถตรงนี้
มึงเด้อมาพี่ก่อน
นี่ เจ๊กไม่ยังอยู่
จังเป็นอย่างเป็นยาเนาะ
ไม่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไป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 
ว้า
โอ้ เรียบร้อย ค่าอะไรยังมาหอดใส่อยู่ ลงลงพิษหม่องบ่ ลงอยู่
ไปไปไป
<laughs> ดีๆได้ดีๆได้ สุกกลับคืนก่อนบ่พ่อ
ได้หรอ
โอ้ยเป็นพักเนาะ
เออมันเป็นพักเลย
อ่าต้องไปรอเชยเนาะเฮ้ยขึ้นไปได้นี่
ไปบ่า นั่นแล้วคืนหันแล้วนึกนึกนึกแน่นๆไว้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  ไว้ไว้ระวังช็อตวางพูดแล้ว
อันนั้นอยากช่วยพ่อโอ้ย
หมดไส้ก็ยาลูกจะเลยรถต้มนะ
ช่วยพ่ออีกได้อีก
โอ้ยทางยากแท้ดิเนาะ
อึ๊บอ่าได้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 
โอ้ย
นี่มันก็อยากช่วยพ่อโอ้ยโอ้ย
ให้เป็นตาขึ้นขี่อยู่บ่บ่เซน
ไป
ได้อยู่บ่
ฮัลโหล
เอาขึ้น นั่งทางไหน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีกนิดนึงก่อน
นั่งข้างหน้า
อีกนิดนึงก่อน
ไปอีกหน่อยนึงเออ
ระวังเด้อระวังตก
ได้บ่บ่เซนหรือว่าไปวิทนาพี่ก่อนบ่
ไปอยู่แล้วแล้ว
โอ้ยเนาะเขาบัดเสียวดิ
ให้แต่รถ
อ๋อคุณน่ะรถไถแล้วกับพี่น้องเลย
ให้รถค่ะ
อย่างนะเพิ่นว่าอย่างนะ
ให้รถ
ใครแต่รถอีเท่า โอ้ยพี่น้องเลยคอยรถ
อันนั้นนี่
หัวใจบูบ่บาบน้ำทางกันนะก็ได้
รถ ถ้าจะแค่
อุ้ยอันนั้นเป็นที่นี่เนาะ
คณะใหม่ได้นี่ก็เสร็จได้
โอ้ยค่อยๆบ่กล้าขี่หรอก
เนาะข่อยก็ว่าอยากลงอยู่ดิ
ตอน นะ ตอนตู้อ้วน
ข่อยก็ว่าอยากลงอยู่ข่อยก็ขึ้นน้อยขึ้นใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้
เนี่ยเนาะ
ตอนตู้อ้วนงานนุ่มมาตู้อ้วนขามนี่ไปเลยบอ
ไปเลยบ่ อ่าเพิ่นเพิ่นไทยเลย
บ่ได้ฉาก
ไทยได้แต่ถามบ่ได้บ่
แล้ว บ่จะดีแล้วจักทางอยู่บ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
ไปตามขั้นให้ขั้นในดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางนาเฮาน่ะ
อ้าวอยู่สิเด้อ
น้องสายฝนแล้วสิว่าได้ใดเด้เนาะ
แต่ว่าถ่ายคลิปกับคุณ เจ้าจักกับท้าย
มันจะกุมไทยเลยเนาะแบบสิเนาะ
คุณเจ้าแล้วถ่ายเนี่ยเนาะ
ไปไป บรรยากาศตอนไปหน้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ้าวคือสิบิดบงยากเลยล่ะบัดนี้เนาะ ก็กันอยู่เถียงหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มาพี่น้องเอ้ย พ่อลานแล้วเนาะ
โอ้จะฮอดหน้าจนเทไว้เนาะว่าจะดี
<laughs> น้องสายฝน น้องสายฝนสิกล้ามาอยู่ว่าแมลงนี่
ลาบแล้วดิ
เรียกว่า <laughs> นอนหน้าหมดเลยแจ็ค ป้ากลับมา เพิ่นไข่พุ่นนะว่าเนาะเฮามาไข่ตัวนี้เนาะ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดสบายไว้ให้บ่ไข่น่ะ โอ้ยเนาะ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยมามุมนี้อีกบาท มาเวหน้า เขาผู้พี่น้องเอ้ย
นี่มันเป็นใช่
หน้าตะปูตัวหญ้าโอ้ยมุมนี้ก็บ่แล้วอีกเนาะ
เนาะเราหมอกไม่ว่าสิ
แต่ละหม่องแต่ละบอนทางไปให้ไปหน้า
ว่าจะฝนตกเนาะเร็วแล้วเนาะ ตกมันเร็วแล้วอยู่
โอ้มีทางได้บาทเนาะ เอาโค้งมาพี่บ่
ลงแล้ววะ
หอดแล้วจอดไว้นอกบ่เขาเข้าในบ่ เออ
ลงนี่ก็ได้
โอ้ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เป็นได้ไหน
ตัวไม่ได้เข้าวะ
ทางไปหน้า
นอกวะ
เอาเข้าก็ได้ของเจ้านะ รถนะมันจะสบาย อ่าตะ
จึงมาจากรอด
จนมืออยากรถ
ไปลูกไปเดี๋ยวผมลูกมือหน่อยเพื่อนนะ
ปะเอาน้ำแข็งแม่แล้วก่อน ผู้ ผู้ใดอีลางอีลายนุ่นมึงแน่อ้าตะดีใจว่าคือมันยังไงนี่ โอ้ยผู้ใดสมวนกระแสวแซวอันนี้ อ้ามึงแน่ดีใจว่าคือมันยังไงนี่
เป็นประจำเดือน
จนเป็นประจำเรือน โผดโพ น้ำแข็งเปื่อยใส่วะ
เปียกว่า
อืม
โอ้เปียกเลย เยอะเลย
สมวนกระแสวแซวพี่น้องเลย
แม่เพิ่นได้จะไปที่ใด
เออ เราทักทายว่าเราไม่ได้เห็นแต่เฮิง
ไอ้พ่อเธอนั่นแค่เข้า
อ๋อ ปิ้งไก่
ได้อย่างมา
ปูนปูนอายุผู้ล้านน้อยไปแล้วผู้เอาไปให้แล้วผู้ เลิกขอมาพี่เด้อน้องสายฝน
เห็นไหมมามาพี่เด้อ
โอ้หมาลำไยกำลังเป็นหมากเนาะ
เออกำลังเป็น
โอ
เป็นทาง้เป็นทางเดียวเบื้องนั้นมี
คือคือบ่คือบ่ลกก็ได้เนาะ
บ่มีไผกล้ามาเถียงเนาะเนาะชมวนแล้วนี่เนาะ
แม่เพิ่นจะไปที่ใดบ่เห็นมากินข้าว
เออ เฮาเฮายังบ่เป็น
บ่มา ตอนนั้นแม่นึงต่างหากได้แม่นึงต่างหาก
อืม พา
ไป
เด้อ
ขึ้นเทิงว่าขึ้นเทิงก็ได้
จักจักหน่อยก็ไปแล้วเพราะว่ายันว่าน้ำแข็งเปื่อย
ตกขี้ตมแล้วกินนี่ข่อยกินนี่
โตกี่โต <laughs> ทางคือว่าโหดแต่ทางอ่ะเนาะ
ไหน เดี๋ยวเอ้ยถ้าฝนตกให้กลัวนี่แล้ว
อันนี้ว่าแห้งสองมื้อได้นี่ติ
ก็ได้ก็ได้เฮ็ดปวกในทางบ้านเรา
อืมเฮ็ดปวกออกเนาะ
แม่น
แน่ไปเยี่ยมเบิ่งน้ำบองมันเคยออกคือยังบ่เห็น
อ๋อ บ้านเฮายังมันเริ่มห่วงน้ำแล้วเนาะ
เออยังบ่ออก แต่ว่ามันก็เริ่มแตกออกจะได้ไหวสิมันบอก
อืม
ออกไปให้มันนะ
มันเห็นมันเห็นมันเห็นแน่นอน
ไม่ว่าก็เริ่มแตกเริ่มแตกแล้ววันนะ
โอ้เริ่มเริ่มแตกแล้วเริ่มออกแล้วมองอันมองเคยออกหั่นบ่
เออมันว่าเริ่มแตกแล้วนะ เออบอกมันเคยออกมันว่า
อ่า เออเริ่มออกแล้วเนาะ
ออกมันก็ออกก่อนแล้วเนาะ
อ่า
อืมมองไหนเคยมองอะไรออกออกก่อน ไหนออกแต่หัวปี หน้าหน้าบ่แสน
นะ
อันนี้อันนี้แม่บ่แสนน่ะนี่
เออ
<laughs> น้องสายฝนโดย
เออสบายดี เออ
แม่บ่แสนพ่อเพิ่นอยู่เทิงพุ่นขึ้นไปเบิ่งว่าขึ้นไปเทิงพุ่นปะ
ขึ้นเทิงไปขึ้นเทิงไปขึ้นเทิงไป
ขึ้นไปเทิงพุ่นไปเบิ่งอยู่
ขึ้นเบิ่งอยู่คนเฒ่าอยู่
คืออยู่บ่ว่า บ่แสนกับพ่ออยู่ร่วมกันคืออยู่ว่ะ
ที่
เอฟ ซี น้องสายฝนนะนี่นะ แล้วเบิ่งคลิปกูเมื่อโดยสบายดีท่าผู้
นี่นะกำลังมือคลิปมุสลีอยู่
เห็น เอฟ ซี ในช่องไรบ่เคยพลาด
มันทุกช่องเลย
เอฟ ซี น้องสายฝนพี่น้องเอ้ย
ตลอด เมื่อกี้สิน้องจะคนนี้นั่นหมอนั่นไทย
เจ้าโยงบ่นี่
ตัวยงไงนี่
เออชาดูที่เขาอยู่กินนี่เมียนเมียนก่อน
อ่ะ
อย่าไปนะ
อยากไปนะ
ได้ยัง
ยังไงมาบ้านโคกคือ
ม่วนอยู่
เป็นตาอยู่อยู่บ่
มวนอยู่เหรอ
เห็นแต่น้ำคลิปเห็นตัวจริงได้ป่ะนี่เนาะ
เออ
ในเฮือนใหม่ มาเทียบมึงบ้านโคกแล้วมึงเนาะเป็นยังไง เอาไหมฮะมันนี่เอาบ่เอาเอานมบ่
บ่เอาแล้ว ของเพิ่นเอาแล้ว ของเพิ่นก็เอาแล้วอันนี้มาให้เจ้า
คลิปมันสลีถ่ายลงเงิน
เช้านี้บ่
เท่านี้ได้
เออ
กำลังเบิ่งอยู่เรื่องกิ๊กกิ๊กเบิ่งเบิ่งอยู่เห็นเอาบ่นี่ว่ะ
ปั้นวิวให้บ่าวสาลี
ปั่นวิว
ไปนะแม่ตู้ไม่ได้มาบ่
ใจอะไรใจอะไร
ฮะ เออ
ไปทำกันเพิ่นว่ามันนี่กะ
อ่ะ
อ้วน
แล้วได้หวนแล้ว
ตู้อยู่เพื่อนบ่
เนี่ยไปส่งมันหมอนั่นสิ
เธอเธอ เธอได้ค่าโคง
อย่าไป
อ๋อยาดอก
ฮะ
บ่บ่แสนจ่ายแล้ว
ยาเรามันจะลุกแล้วนี่เนาะ
อ่า
บ่เสียนเดี้ยง
เรื่องแม่นอยู่เนาะเรื่องน่ะ
บ่แสนเลี้ยง
ก็ลุกแล้วเหรอ
บ่บ่แสนจ่ายให้แล้วเนาะนนท์
โอ้ตะกี้โทรสั่งลายคนนี้เลยเนาะ
บ่แสนแล้วเมื่อกี้โชว์ทางไลน์กูหนีได้เหรอ
ไปนะแหละ
โดยโดย
เจ้า
ได้แบเอาแบเอาน้ำแข็งให้ปู่ได้ลูก
เดี๋ยวสิได้ว่านเขาอยู่มันนี่นะมันนี่แหละบ่วานมันนี่พอมีเฮ็ดอันนี้
อืมน่ะ มีมีขนมมาต้อนอีกดิ
เฮ็ดก้ามันเฮ็ดเฮ็ดก้ามัน
ขนม
ขนม
ให้ขนมมาต้อน
ได้ขนมมาต้อนอีก
ไม่ขนมมันต้น
ไม่ให้กิน
โดยไปไปลงถาดลูกไป
ตอนยามมาแดงคือเก่าไหน
บ่ นะอย่าไป
โอ้
เช้ามิดเร่งมิดบ่
แปดแสนบ่ได้นี่
เป็ดเซนบ่หั่นน่ะ
แปดแสนบ่ได้นี่
กินกินข้าวว่ากินไปไหน
อืม
เช้ามิดเร่งมิดบ่
กินเซ
อันนี้
ยาประจำ
มิดบ่
เศร้าเศร้า
ตัว
ยาประจำ
หนึ่งเม็ดแรงหนึ่งเม็ด
อย่าไปนะ
กินแซ่บกันซ่า
ไปแล้วหำนะ
ไปลูกไป
โอ้ยเนาะแม่
ไปลงถ่าไปลูกไป
นะเอางูมาพาสู่กินเลย
โอ้ยเราบ่
เอาเอาไปกินอยู่หน้าบ่
บ่ได้ปิดบ่น้ำปิดอยู่บ่
ฮะ
เดินหาไปหาไปไว้ได้บ่
มีอยู่มีอยู่บางโมงใหญ่ๆเห็นว่ะมีอยู่
มันมองหน้าเป็นมันเนี้ยหน้าเด็ก
ไปต่อก้อนเลยบัดนี้
ไปเผามาเผา
เออไปข้าวมาข้าว
<laughs> ยันน้ำแข็งเปื่อย
นี่จริงเจ้าสังกะสีมาใส่แต่หาก
เออ เคยทอดติ
ไป
มันมันบ่ถึงพุ่นเด้
แม่นไปก่อนเดินทางต่อบัดนี้
เดินทางต่ออีก
โดยไป
เอง
โดย
เรื่องสีทางนี่เนาะทางย่าง
โอ้
เพิ่นถามผู้เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นว่าธรรมดาเพิ่นว่า
อันนี้นะมันยังว่าไปได้นี่บ่ นี่ว่า ต้องเฮงเต็กนี่นี่นะมันยังไปบ่ได้ซ้ำ
เล็กดี
มันไม่ใช่ว่ามันไปทางขัวพี่ยังใครกว่าไหน
หน่อย
ไปเด้อ
เออ
มันไม่ได้คือแต่นี่แล้วผู้เราบอลท้องทางหลังหน้า
ผู้ผู้แล้วผู้ล้มผู้ ไม่บ่ได้สูงเนี่ย
ห่วยพุ่นแล้ว
ถ้าบ่ได้เมื่อง่ายคือสิได้มาซอยอยู่เลย
น่าจะหอยบ่ได้หอยอวยบ่ได้นะ
ฮอดห่วยคนได้
เพราะนั้นว่า
เออ
อันนี้นะไม่ได้
บ่
เนี่ยลุงครับคุณได้
เฮ็ดเลยทางนี้
เพราะนั้นว่าบ่ให้เก็บไปใช้
ไม่ได้เฮ็ดอันนี้นะพระอันนี้นะ
ไม่เบิดตะกี้ก็เฮ็ดครึ่งนี่
เออ
นี่ผู้ลุมผู้ได้
อยู่ลุมผู้ได้เฮ็ดอยู่ลุมผู้
คำว่า พอหยอดแล้วง่ายนะมา มาไถหยอดเด้อพี่เด้อเทิงๆนี่เด้อ
อ่าน
เกิดการแย่งชิงแล้วว่ะ
เรียก
เกิดการแย่งชิงกันโตนอกสายฝนแล้วว่ะเนี่ย
ให้หยอดรถ
บ่ไถหยอดเนาะบ่ให้สอดได้งัวน่ะสิเรียกเอง แต่ว่ามาหยอดเอาเข้านี่
เออ
มันเรื่องง่ายนะ
เดี๋ยวไม่ยากก็กันไปเบิ่งก่อน
ไปซะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
เบิ่งก่อนแล้วกันเป็นตายแล้วกัน
<laughs> แม่เอาน้ำแข็งมาให้ทับปูกับยาพี่น้องเอ้ยยาประจำตัวเพิ่น
เดี๋ยวเชิญบ่นะ
อ่าแปดแสนถุงน้อยๆนึงเนาะโพดดีๆไปซะพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันอยู่หน้าพุ่นน่ะบัดนี้เนาะคลิปนี้ก็ยืดยาวเลยพี่น้องเอ้ยถ่ายบรรยากาศทางให้ป้าดุงเบิง
มันเป็นมันมันหักแห่งได้เลย
เนาะ โดย
นี่มันฝนบ่ตกก็ชื่อนี่เนาะ
หมักเนี่ยบ่หัน
เด้อเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางต่อเฮาบัดนี้เนาะ คลิปนี้ก็ล่ำลาไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะพบพ่อกันใหม่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย